สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันนะครับเมื่อเกมเปิดนะครับเพื่อนๆจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ที่เรานะครับห้ามพลาดเลยนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับแม้แต่อย่างเดียวนะครับอย่าอย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติดเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอไม่ว่าเพื่อนจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ขอให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจะติดเป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับโปรแกรมเปิดหลายหน้าจออยู่วันนี้เรามีโปรแกรมมานำเสนอนะครับ ยู จี Phone เป็นโปรแกรมเปิดหลายหน้าจอช่วยแบ่งเบาภาระมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อนนะครับให้ประหยัดค่าไฟประหยัดแบตนะครับเพิ่มอายุการใช้งานมือถือนะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาอยู่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรม U ยู จี Phone นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเรามีบริการดีๆนะครับจากมีเฟซนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับนะครับสตรีมเมอร์มือใหม่ที่ต้องการให้ผู้คนรู้จักนะครับหรือแชร์ข้อมูลให้กว้างขึ้นนะครับหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการขายของดีๆนะครับให้ผู้คนรู้จักคุณนะครับหรือต้องการให้ผู้คนนะครับมองเห็นสินค้าคุณกว้างขึ้นนะครับมีเฟซช่วยคุณได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์นะครับได้ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับนะครับมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นะครับบอกว่ารู้จักมาช่อง PINK ARKAZA นะครับทางร้านนะครับมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดไปใช้บริการนะครับฝากบอกนิดนึงนะครับว่ารู้จักมาช่อง PINK ARKAZA นะครับผม แรกเลยเพื่อนทำอะไรครับทำ quest ดิครับ <laughs> จะรออะไรล่ะนะครับก็ทำ quest ไปเรื่อยๆครับ เห็น quest ตรงนี้ไหมครับนะครับ quest ตัวนี้เพื่อนๆนะครับทำไปเรื่อยๆทำไปนะครับจนกว่าเพื่อนๆครับจะทำ quest ไม่ไหวเพราะว่า อี พี ที่ได้จาก quest นะครับก็คือมันเยอะที่สุดแล้วหลังจากที่คุณทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับทำไปมันแต่ละคนนะครับจะจบ quest ไม่เหมือนกันวิธีในการทำ quest ก็คือนะครับให้ไปกันเป็นปาร์ตี้คุณจะทำ quest ได้เร็วแล้วก็จบ quest ได้ไวจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคในการเปิดเกมมาก็คือนะครับในการหาปาร์ตี้ที่ทำ quest กันยาวๆทำเป็นกลุ่มปาร์ตี้นะครับเมื่อคุณทำ quest กันเป็นปาร์ตี้แล้วมันสามารถนะครับให้คุณนะครับโจมตีเป้าหมายเดียวกันได้นะครับพอเราคุณเข้าปาร์ตี้ก่อนหน้านี้ใครที่ผมไปดูขึ้น stream นะครับแล้วคุณเข้าปาร์ตี้คุณจะเห็นนะครับว่ามันมีโหมดข้างล่างตรงนี้อยู่นะครับสามารถนะครับโจมตีเป้าหมายเดียวกันได้เพราะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับบอทยิ้มเลยนะครับสบายกูละนะครับ <laughs> เดินเป็นแถวแน่ครับสำหรับบอทนะครับ ต่อไป quest ตรงนี้นะครับจะเป็น quest นะครับเกี่ยวกับการตีบวกหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับเออมัน quest สอนนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นภาษาเกาหลีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่ไปดาวน์โหลดตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีนะครับคนสอนทำให้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่า quest ตรงนี้ทำด้วยก็ทำไปได้นะครับเราก็ทำไปด้วยต่อไปนะครับเป็น quest รายวันนะครับ quest รายวันตัวนี้จะพลาดไม่ได้เลย quest ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับคุณเห็นไหมครับตรงนี้แต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับเริ่มขึ้นมารู้สึกว่าจะมีหก quest เมื่อไปอีกเมืองหนึ่งจะเป็นเจ็ด quest เมื่อไปอีกเมืองหนึ่งจะเป็นแปด แปด quest นะครับแล้ว quest นะครับให้คุณนะครับหาของเหล่านี้นี่ครับอ่าหาของพวกนี้นะครับ อ่าแบบนี้เป็นต้นครับเพื่ออะไรเพื่อเอามา craft ของนะครับ quest ตรงนี้จำเป็นนะครับจะต้องทำทุกวันนะครับวันหนึ่งนะครับเต็มศูนย์ทับแปดเมื่อคุณเต็มแล้วคุณจะไม่สามารถทำได้อีกเพราะฉะนั้นนะครับ quest ตรงนี้นะครับหลังจากที่คุณทำ quest หลักเสร็จแล้วทำไม่ไหวนะครับคุณก็มาทำ quest ตรงนี้ต่อนะครับหลังจากที่คุณจบ quest ตรงนี้แล้วนะครับอ่ะทำไม่ไหวแล้วทำ quest หลักไม่ไหวทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะนะครับคุณก็ต้องไปลงดันต่อครับ ดันตัวนี้นะครับเป็นดันกิจกรรมไม่ทราบว่าเปิดมาแล้วจะมีจริงหรือเปล่านะครับเออมันจะเข้านะครับบ้านเราหรือเปล่านะครับเอาพูดถึงว่าดันแน่ๆก่อนคือดันตัวนี้ครับดัน อี พี ตัวนี้นะครับให้คุณลงตัวที่คุณฟาร์มไหวครับด้านการที่คุณจะได้นะครับ อี พี แบบว่าเยอะที่สุดคือคุ้มค่าที่สุดนะครับผมแนะนำให้เพื่อนนะครับลงสองดันก่อนแล้วคุณลงลงไปยิงธรรมดานะครับ test การยิงธรรมดาครับว่าดันตัวไหนนะครับคุณจบไว monster ไวที่สุดต่อให้คุณได้ อี พี นะครับมากกว่าก็จริงแต่ถ้าคุณจบมอนช้านั่นหมายความว่าคุณจะได้ทรัพยากรเหล่านี้ช้าแล้วก็จะได้ อี พี ช้าด้วยให้คุณนะครับลงไปแล้วปิด skill ทุก skill เลยนะครับแล้วลองยิงแล้วนับทีว่าคุณยิงประมาณกี่ทีแล้วตายสมมติดันตัวนี้นะครับคุณยิงประมาณสิบทีอ่าสิบทีตายนะครับนะครับเลเวลยี่สิบห้านะคุณยิงสิบทีตายแล้วคุณมาดันเลเวลสามสิบห้านะครับคุณยิงนะครับมากกว่านะครับยี่สิบทีตายนั่นแปลว่านะครับ ดันเลเวลสามสิบห้าเนี่ยคุณลงไม่ได้คุณจะได้นะครับ อี พี ดันยี่สิบห้าเยอะกว่าแล้วคุณต้องดูด้วยระหว่างดันยี่สิบห้าเนี่ยคุณได้ อี พี เท่าไหร่สมมติว่าคุณได้ดันเอ่อดันเลเวลยี่สิบห้าได้ อี พี นะครับ หนึ่งพัน ส่วนตัวนี้นะครับได้ อี พี สองพัน อ่ะเท่านึงมันจะคำนวณง่ายหน่อยครับแล้วดันตัวนี้ดันยี่สิบห้าคุณยิงสิบทีดันตัวนี้คุณยิงมากกว่ายี่สิบห้าทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณยิงน้อยกว่านะครับยี่สิบทีคุณก็สามารถนะครับฟาร์มดันเลเวลสามสิบห้าได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณยิงมากกว่ายี่สิบทีนั่นหมายความว่าคุณจะจบมอนดันเลเวลยี่สิบห้ามากกว่าเพราะฉะนั้นการคำนวณให้เพื่อนๆนะครับลองลงไป test ดูก่อนเรื่องการเก็บเลเวลในดัน อี พี นะครับทรัพยากรเหล่านี้นะครับตัวนี้คือเงินนะครับเดี๋ยวเปิดเกมมาตัวนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนจะต้องหากันให้ควักนะครับตัวนี้เลยอ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นดันเวลานะครับคือเพิ่มเวลาต่อนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับดัน อี พี ค่อนข้างที่จะดีเลยได้ทั้งเงินแล้วก็ อี พี เยอะด้วยนะครับ หลังจากที่ลงดัน อี พี เสร็จแล้วนะครับคุณก็มาลงดันนะครับหินตี้บวกต่อนะครับแล้วก็หินออฟเช่นเดียวกันนะครับหินตี้บวกกับหินออฟให้คุณลอง test เหมือนดัน อี พี เลยว่านะครับคุณจบนะครับมอนตัวไหนได้ไวที่สุดระหว่าง ยี่สิบหก กับ สามสิบหก นะครับ test แบบนี้นะครับแล้วก็ลงไปนะครับหลังจากที่คุณลงดัน อี พี จบแล้วนะครับดันตัวนี้จบแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยอันนี้เป็น trick อันนี้เป็น trick เลยนะครับใครที่เข้ามาฟังนะครับรายละเอียดเกมนี้ผมแนะนำไม่ว่าคุณจะทำ quest หลักเสร็จแล้วหรือว่า quest รองนะครับไปต่อหรือยังไม่เสร็จผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาลงดันตรงนี้ก่อนดันตัวนี้มันจะ drop ของฟ้าครับแล้วมัน drop ไม่ค่อยยากนะครับมัน drop ไม่ยากผมไป test มาแล้วดันตัวนี้เป็นดันแปดชั่วโมงนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณลงไปฟาร์มก่อนใช่ไหมนะครับแต่ว่าคุณยังทำ quest อะไรไม่เสร็จเลยพี่ผมจะไม่เสียเวลาหรอจะไม่ฟาร์มมอนช้าลงหรอหรือว่าได้ อี พี จากส่วนนู้นส่วนนี้ช้าลงไหม ผมคำนวณแล้วครับลงดันนี้คุ้มกว่าถ้าเกิดว่าคุณเสียเวลาลงไปฟาร์มในดันนี้แล้วดอง อี พี ไว้ไอ้ดอง quest หลัก quest รองไว้ ไม่ต้องรีบนะครับสำหรับกรณีตรงนี้สุลต่านไม่ต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกพ่อค้าหรือว่าคนที่เติมน้อยเติมกลางสายฟรีควรลงตัวนี้ก่อนมาหาของฟ้าไปขาย เพราะต้นเกมของฟ้ามันขายได้ราคาแพง ให้คุณลงรีบมารีบฟาร์มก่อนก่อนที่คนอื่นจะมารีบฟาร์ม ถ้าเกิดว่าคนอื่นลงมาฟาร์มแล้วของยิ่งเยอะราคายิ่งถูกถูกต้องไหมครับ ในระหว่างที่หลายๆคนกำลังเร่งเลเวลกันอยู่นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเร่งเลเวลเพราะว่ายังไงเดี๋ยวคุณก็ต้องไปติด quest ไปติดนู่นติดนี่อยู่แล้วคุณไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ คุณรีบลงมาดันนี้ครับแล้วก็มาฟาร์มนะครับมันจะมีค่าพลังบอกอยู่ด้วยว่าควรนะครับลงดันตัวไหนค่าพลังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าผมแนะนำให้ลงตัวแรกเลยนะครับลงตัวนี้เลย ให้คุณจบมอนให้ไวนะครับมันจะได้พวก skill มาของฟงของฟ้ามา ตัวนี้จะเป็นพวก craft ของนะครับอ่าพวก craft ของนะให้คุณนะครับรีบมาลงดันพวกนี้เพื่อเอาของฟ้าไปขายก่อน แต่สุลต่านไม่ต้องครับทำ quest ต่อไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นนะครับคุณก็นะครับมาดูดันตัวนี้แต่ดันตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่านะครับมาลงยังไง หลักๆทำ quest หลักเสร็จแล้วทำ quest รองเสร็จแล้วนะครับ quest เอ่อ quest รองก็คือตัวนี้ครับอ่า quest รองตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาลงดันครับ หลังจากที่ลงดันเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จหมดแล้ว ทีนี้แหละนะครับคุณจะถึงเวลาจะต้องมาเก็บเลเวลตามเมืองนะครับการที่คุณจะมาเก็บเลเวลตามเมืองเนี่ยมันจะบอกไม่ได้ว่าตัวละครไหนควรเก็บที่ไหน แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเก็บตรงไหนแล้วหาอะไรไปขาย ณ เวลานั้นนะครับเพื่อนๆต้องการหาอะไรไปขายให้คุณนะครับมากดดูตรงนี้ แล้วก็ไปดูของในตลาดนะครับว่าณวินาทีนั้นตรงไหนนะครับของในตลาดมันขายดีผู้คนนะครับต้องการของเยอะที่สุด ให้คุณนะครับไปหาฟาร์มจากตรงนั้นครับ อ่าไปหาฟาร์มจากตรงนั้นนะครับ ผมยังหา loop นะครับหมู่ loop มอน elite ไม่ได้ ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะเหมือน ArcheAge War นะครับ คือมันจะมี loop มอน elite แต่ว่าตอนนี้ผมยังหาไม่เจอ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ หา loop มอน elite เจอแล้วนะครับ มาบอกผมด้วยนะครับผม เรื่องการฟาร์มตาม map ธรรมดานะครับ ผมยังหา loop มอน elite ไม่เจอ ยังเจอแต่มอนนะครับสเปซสปะพวกนี้นะครับ แต่เวลาผมไม่ฟาร์มเนี่ย ผมจะค่อนข้างมาฟาร์มที่ตัวนี้ครับอ่ะเพื่อนๆเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับนะครับ มันมีโหมดหมู่อยู่ข้างล่างด้วยครับ ตรงนี้นะตอนที่เราเลือกนะครับอ่านะครับ ตอนที่เราเลือกนะครับ นี่เลย ผมจะไปฟาร์มตรงนี้ครับ ตรงที่มีหินตรงนี้ครับนี่ครับไป นะครับ คือในแผนที่นะครับ มันจะมีทั้งหมดสามหมวดหมู่ คือแผนที่เดียวกัน แต่ว่าอยู่นะครับประมาณคนละที่อ่าประมาณคนละที่กันนะครับเนี่ยวิ่งไปเลยนะครับ พอคุณกดลงมาครับ แล้วก็กดไปที่แผนที่เห็นไหมครับ มันจะมีนะครับ choice ข้างล่างให้เลือกนะครับ ให้ไปฟาร์มตัวนี้มาขาย ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เพื่อนฟาร์มไหวนะครับ ก็ไปฟาร์มตรงนั้นครับ ถ้าเกิดว่าฟาร์มไม่ไหวก็ไม่เป็นไร แต่ตัวเนี้ยจะค่อนข้างนะครับ ขายดีหน่อยพอเปิดเกมมานะ ตัวนี้เลยอ่าเจอแล้วนะครับ อ่ะเกือบลืมไปเลยนะครับ dungeon เดี่ยวอ่า dungeon เดี่ยวนะครับ dungeon เดี่ยวตรงนี้นะครับไม่ไม่ใช่ dungeon เดี่ยว dungeon ปาร์ตี้ <laughs> dungeon ปาร์ตี้ตรงนี้นะครับแนะนำให้ลงเป็นปาร์ตี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับยิ่งยิ่งลงระดับนะครับที่ดีขึ้นไปคุณก็จะได้เงินนะครับในการลงเยอะ dungeon ตรงนี้นะครับจะมีให้เพื่อนๆนะครับลงวันละสามรอบอ่าลงวันละสามรอบนะตรงนี้ครับดูรอบตรงนี้ได้นี่ครับวันละสามรอบ ถ้าเกิดว่า dungeon นะครับตัวนี้เพื่อนๆยังไม่เปิดคือตามเนื้อเรื่องนะครับมันจะเป็นเป็นเปิดตามเนื้อเรื่องถ้าเพื่อนๆนะครับบางคนยังเปิดไม่ได้แล้วถามว่าทำไมของผมถึงมีนะครับมันมีแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังทำ quest หลักไปไม่ถึงมันจะยังไม่เปิดนะครับวันละสามรอบลงดันไหนไหวนะครับคุณก็ต้องลงนะครับเพราะว่าโอกาสในการ drop ของข้างล่างตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะแล้วของบางอย่างก็แพงเช่นเดียวกันส่วนข้างบนนะครับแล้วแต่นะครับว่าคุณจะไหวนะครับในสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลย สำหรับ dungeon ทีมนะครับ อ่ะแล้วก็นะครับจะมาพูดนะครับของใน shop นะครับ ของใน shop เนี่ยที่เพื่อนๆจะต้องซื้อตรงนี้นะครับเอาที่เราไหวนะครับเอาที่เราไหวนะถ้าเกิดว่าไม่ไหวไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าช่วงแรกอ่ะเพื่อนๆทุกคนนะครับจะต้องเก็บเงินไปซื้อ skill ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับคุณไม่มีเงินซื้อ skill นะครับของตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับก็คือ orb นะครับเอาไว้ทำ orb ส่วนตัวนี้นะครับตอนนี้เอาไว้นะครับกาชากาชาตัวนี้ก็คือมันอย่าผ่านเข้ามาเลยไม่ใช่ไม่ใช่กาชาหรอกเพิ่มสล็อตครับแต่ว่าไม่รู้เปิดเซิร์ฟเรามาเนี่ยเมื่อจะมีหรือเปล่ามันสามารถนะครับให้คุณนะครับเพิ่มนะครับมาเพิ่มตรงนี้ครับเลือกได้นะครับนี่ครับตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อมานะครับคุณใช้สี่อันก็สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้โคตรผ่านเงินเลยนะครับระบบตัวนี้แปดหมื่นคุณกดปั้งนะครับแล้วมันจะหมุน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 ครับถ้าเกิดว่ามาตกตัวที่คุณเลือกนะครับตกตัวไหนนะครับคุณก็จะได้ตัวนั้นไปง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าใครเล่นสล็อตคือรู้เลย <laughs> เมื่อระบบตัวนี้นะผมเจ๊งมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นระบบตัวนี้มันถ้าเกิดว่ามันเปิดจริงมาแล้วเข้านะครับปล่อยพวกสุลต่านไปนะครับอย่าหน้ามืดนะครับผมบอกเลยเงินหมดเอาง่ายๆนะครับผมไปลองมาแล้วนะครับมือแตกเลยนะ อ่ะต่อไปนะครับ พูดถึงนะครับไอหิน orb ตัวนี้ครับไอหิน orb ตัวนี้นะนะครับตัวนี้ผมจะพูดถึงระบบไปด้วยเลยแล้วกันอ่าพูดถึงระบบนะครับไอสองตัวนี้ไปด้วยเลยแล้วกันควบไปเลยนะครับแล้วหินไอตัวนี้ก็คือคล้ายนะครับ orb แมว orb แมวครับพอเวลาคุณนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งระบบพวกนี้มันจะค่อยๆเปิดนะครับ orb ตัวนี้จะค่อนข้างดีเลย orb ตัวนี้นะครับมันจะมี trick อยู่นิดนึงเวลาที่คุณนะครับมา orb คุณเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าในกรณีอ่ะต้องเป็นตัวนี้ครับมันสามารถเลือกได้นะครับอย่างเช่นคุณสามารถเลือกเป็นเซตเซตได้นะครับเซตตัวนี้เอาไว้ตีคนเซตตัวนี้เอาไว้ฟาร์มเซตตัวนี้เอาไว้ตีบอสแบบนี้เป็นต้นนี่คือการเลือกเซตแล้วคุณจะทำยังไงให้ช่องต่อไปมันเปิดอ่านี่แหละคือประเด็น ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ช่องต่อไปมันเกิดมันเปิดนะครับคุณจะต้องนะครับไป orb จนกว่ามันจะได้สถานะเดียวกันนะครับคุณเห็นสีข้างหน้าป่ะทีแรกนะครับเพื่อนมาบอกผมว่างงคือสีข้างหน้าเป็นสีเดียวกันคือสถานะนะครับเอาง่ายๆ พี วี พี ก็เป็น พี วี พี ล้วนเลยนะครับมันถึงจะเปิดนะครับตัวต่อไปนะครับไอหิน orb ตรงนี้ค่อนข้างดีเลยอ่ะผมมีอยู่สิบเก้าอันไหนๆมาแล้วก็เอาเป็นเพื่อนดูหน่อยครับ ดูดิว่าเพื่อนครับมันจะได้เปิดไหม อ่านะครับผิดอันนึงนะครับไป คือให้ได้เป็นสถานะเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีคุณอยากได้ orb ตัวนั้นนะความเร็วในการโจมตีหรือว่าได้ orb ฟื้นฟู mana เอาไปใช้ก่อนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้อง orb นะครับให้มันติดสามอันคือณเวลานั้นเพื่อนๆขาด mana ก็เอาใช้ไปก่อนได้แล้วเมื่อคุณมีนะครับทรัพยากรเยอะๆอ่าอย่างนี้เป็นต้นครับได้ เอ็ม พี Max เอ็ม พี อย่างนี้เป็นต้นครับอ่าจบแล้วเห็นไหมครับตัวต่อไปมันก็จะเปิดเมื่อตัวต่อไปเปิดคุณก็สามารถนะครับมา orb ได้แบบเดียวเลยเพราะฉะนั้นนะครับมันจะได้ orb ที่ตรงใจเนี่ยยากนิดนึงผมบอกเลยนะครับ orb ตัวนี้ค่อนข้างยากเพื่อนๆต้องหมดกันเยอะแน่นอน ไหนๆมาแล้วนะครับก็จัดหน่อยจัดหน่อย เพื่อนๆหมดกันเยอะแน่นอนครับ ถ้าอยากได้ความเร็วในการโจมตีนะครับผมว่ามือแตกอ้านะครับมา max mana มาอีกแล้วว่าส่วนใหญ่มีแต่ max mana ทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะครับเอาแพ็คเด้งทั้งนั้นแหละนะครับ <laughs> แพ็คเด้งทั้งนั้นแหละ เนี่ย orb พวกนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับ max mana แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการรี mana คุณก็ orb ให้มันเป็นรี mana ทั้งแถวเลยแต่มันยากไหมครับมันยากนะครับ เออมันยากนะผมบอกเลยมันยากนะเบอร์ตองอ่ะเอาง่ายๆครับเบอร์ตองเลย ส่วนใหญ่จะออกจะ orb กากาครับ อ่ะมาครับพอแล้วกันแค่นี้พอเมื่อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ <laughs> เบอร์ตองเอาง่ายๆครับให้ orb นะครับเป็น orb เดียวกันเบอร์ตองทั้งหมดเลยครับ อ่ะถึงต่อไปครับระบบตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับก็คือนะครับพวกหินตีบวกกล่องตัวนี้จะสามารถนะครับสุ่มมีโอกาสได้นะครับใบกระโดดอาวุธส่วนกล่องตัวนี้นะครับสามารถนะครับสุ่มมีโอกาสได้ใบกระโดดชุดตัวนี้ก็คือหินตีบวกนะครับอ่าหินตีบวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปคือนี้ประดับแคสไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเดี๋ยวนะครับยังไงพวกคุณต้องโดนแน่ประดับแคสเนี่ยผมบอกเลยมันโกงแน่นอนครับยิ่งคุณตีบวกเยอะนะครับยิ่งได้ค่าสถานะเยอะนะครับแต่ละอาชีพต้องมาเลือกกันให้ดีนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นผมเลือกผิดมาหลายอันแล้วนะนะครับลองดูให้ดีนะครับว่าของคุณนะครับแต่ต้องใช้อันไหนมันมีโจมตีระยะใกล้โจมตีระยะประชิดแล้วก็โจมตีเวทส่วนเรื่องการตีบวกนะครับออฟพวกนี้มันโกงอยู่แล้วยิ่งตีบวกเยอะนะครับยิ่งเก่งออฟตัวนี้นะแล้วก็นะครับมันสามารถนะครับเอาไอ้ตัวที่คุณ ไม่ต้องใช้ในไอ้ตัวนี้คือหินตีบวกของที่ว่าเวลาเราซื้อนะครับประดับแคสมาใช่ไหมแล้วคุณตีบวกไปแล้วนะครับประมาณ สาม สี่เนี่ยเอ้ยผมพอใจแล้วนะครับแล้วเหลือเหลือทำไงครับมันสามารถเอาไป craft ได้เว้ยนะครับเอาไป craft ได้เอาไป craft เป็นถุงเงินได้นะครับอยู่ไหนวะผมจะหาเจอไหมเนี่ย นะครับมันไป craft เป็นถุงเงินได้ครับก่อนหน้านี้ผมเจออยู่ใน craft นี่แหละนะครับไป craft เป็นถุงเงินได้เดี๋ยวหาก่อน มันอยู่โหมดไหนวะ นี่ไงนะครับอ่านี่เลยมันสามารถนะครับมา craft เป็นถุงเงินได้ครับมีโอกาสสุ่มนะครับถุงเงินนะครับหนึ่ง เอ่อเท่าไหร่บ้างมันต้องดูตัวนี้กดดูนี่ครับ นี่เลยนี่ครับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็คือเอาง่ายๆปกติแล้วนะครับเราต้องทิ้งหรือว่านะครับเอาเอาไปเก็บไว้เพราะมันรกพอเราคุณซื้อนะครับของแฟร์มาเยอะประดับแฟร์มาเยอะไอหินตีบวกตรงนี้มันจะเหลือครับยังไงก็ต้องเหลือเพราะว่าไม่มีใครนะครับใช้หมดหรอกมันให้มานะครับสิบก้อนนะครับใครจะตีบวกสิบทุกชิ้นวะยังไงก็ต้องเหลือครับสามารถนะครับเอามาค้าเป็นเงินได้มาสุ่มเป็นเงินได้ครับดูได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้ไม่เยอะหรอกพันหนึ่งโอ้โหสถุนนะครับก็ดีกว่าทิ้งประมาณนั้น <laughs> ก็ดีกว่าทิ้งครับ ต่อไปนะครับต่อไป ก็นะครับเป็นระบบกาชาอยู่ไหนระบบกาชา เมื่อครับระบบเปิดกาชาหายไปไหนวะ อยู่ไหนว่าเปิดกาชาตามเลเวลนะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะช่วงแรกมาเนี่ยเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะต้องนะครับเก็บเงินไว้ไหมครับอย่าไปเปิดกาชานะครับเพื่อนไปไหนวะ นะครับระบบเปิดกาชาหายไปไหนวะ เมื่อทำไมผมหาไม่เจอวะ อ่ะนี่มันอยู่นี่ไอเวนเอ้ยหาต้องนาน <laughs> สามหมื่นห้าหมื่นเนี่ยเยอะมากเปิดเกมมาต้นต้นเกมผมแนะนำให้เพื่อนเปิดแต่ถ้าเกิดว่าคุณเหลือๆนะครับแบบว่าไม่มีตัวทองเลยหวังตัวทองหวังตัวแดงนะครับมันลิบหลี่แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บเงินห้าหมื่นเนี่ยไว้สะสมไว้เรื่อยคุณสามารถซื้อ skill ได้แน่ๆไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครชอบวัดดวงก็เอาแต่ถ้าผมนะครับเป็นผมผมว่าแรกๆผมอาจจะยังไม่เปิดเก็บเงินไปซื้อ skill ก่อนเมื่อ skill เต็มเสร็จแล้วนะครับผมจะซื้อพวกนี้ก่อนอ่านะครับพวกนี้ซื้อเก็บเก็บไว้ส่วนตัวนี้อาจจะซื้อเก็บไว้ถ้าเกิดว่าเงินเหลือไว้ในอนาคตสามารถนะครับไปเลือกหาทรัพยากรได้แต่ถ้าสุ่มตอนนี้ทีละ แปดหมื่น สุ่มไหมไม่ครับลาก่อนนะครับโดนไปเยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับมีอะไรที่เราขาดตกบกพร่องไปอีกไหม อ่ะก็หวังว่านะครับเป็นจะเป็นคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับได้ไม่มากก็น้อยถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับสามารถไปดูผมขึ้นไลฟ์สดได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับถ้าเพื่อนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับถ้าคุณมาดูคลิปนี้รับรองได้ผู้เล่นใหม่นะครับเล่นง่ายแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม